สวัสดีค่ะ พี่ทรายจากจุฬาติวเตอร์นะคะ วันนี้พี่ทรายจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับคอร์ส CU-ATS ตัวต่อตัวค่ะ ใครที่จำเป็นจะต้องใช้ผล CU-ATS นะคะ เพื่อยื่นเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีหลักสูตรนานาชาติเนี่ย แล้วรู้สึกว่าอุ๊ยยังไม่ค่อยมั่นใจเลยมาติวด้วยกันได้ที่จุฬาติวเตอร์นะคะ คอร์สตัวต่อตัวของเราเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ สามารถที่จะเลือกวันและก็เวลาที่จะเรียนเองได้นะคะ มีห้องเรียนส่วนตัวให้สะดวกสบาย หรือว่าใครที่ไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ก็สามารถที่จะนัดเรียนกับติวเตอร์ออนไลน์ได้เช่นเดียวกัน ติวเตอร์ของเรานะคะ จบปริญญาโทแล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านข้อสอบนี้มากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ และสำหรับใครที่สนใจจะดูผลงานที่ผ่านมาของ chulatutor สามารถจะดูได้ที่คลิปที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะคะ ตามไปดูกันได้ค่ะ และคำถามที่ว่า เอ๊ะ เราควรจะเรียนตัวต่อตัวไหมนะ ควรไหม ยังไงดี บอกได้เลยค่ะว่าการเรียนตัวต่อตัวเนี่ยจะช่วยได้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าสำหรับคนที่พื้นฐานอ่อน ก็สามารถจะเรียนติวจนสอบผ่านได้นะคะการนัดวันและเวลาที่สะดวกกับติวเตอร์เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมาเรียนได้ตรงเวลาแล้วก็ครบคอร์สได้มากขึ้นนะคะ รวมไปถึงการปรับคอร์สตามความต้องการของเราด้วยค่ะ ว่าเราอยากให้เน้นตรงไหน เราไม่ถนัดตรงไหนอ่อนตรงไหนให้ติวเตอร์ช่วยเน้นได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะติวเตอร์ของเราเนี่ยมีประสบการณ์การสอนมาอย่างยาวนานนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลไปเลยค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากจะทักทายเข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ที่แอปเขียว @chulatutor ค่ะ อย่าลืม at sign ด้วยนะคะ และสำคัญมากๆเลยค่ะ ในโอกาสในการสอบเนี่ยมีแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้น้องๆเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เลือกจุฬาติวเตอร์ค่ะ